ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิต วันนี้ขอนำเสนอโกทัง คัตตวาสุขังเสติ โกทังคัตตวาสุขังเสติ โกทังคัตตวาสุขังเสติ ขจัดความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุขนะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน เรามาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยเราไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยครับวันนี้ เรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราครับผมประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จากประเทศจีนแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้แล้ว ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย กับมีลมแรง และมีอากาศเย็นในตอนเช้า ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีฝนบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและด้านตะวันตกของภาคเหนือ และภาคกลางขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร เนื่องจากฝนที่อาจจะเกิดขึ้น ในขณะนี้ในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผมสำหรับพายุไต้ฝุ่นหมานยีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีนในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับผม โดยมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงตามลำดับต่อไปขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศ ก่อนก่อนออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าวด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผมภาคเหนือ มีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนจังหวัดตากอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการ พยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผมมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางกับภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะอากาศของ <coughs> ลักษณะอากาศของภาคกลางวันนี้อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยกับมีลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางด้านตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับผมพบว่าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผมภาคใต้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และจังหวัดสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมีโดยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ระนอง และจังหวัดพังงา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาพยากรณ์อากาศ เจ็ดวัน เจ็ดวันข้างหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับผม คือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พบว่ากรุงเทพมหานคร ท้องฟ้า ค่อนข้างจะเป็นท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผม โดยจะมีฝน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม และและวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พบว่าท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน และมีฝนก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ครับผม เรามาพยากรณ์ปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริเวณกรุงเทพมหานคร คือตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน จนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พบว่ากรุงเทพมหานครไม่มีฝนตกหนักถึงหนักมากไม่มีนะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็คาดการณ์ว่า ไม่มีบริเวณพื้นที่ฝนตกปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนนั้น ช่วงนี้ก็ขอจะหยุดหยุดไว้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าสภาพฝนนั้นในประเทศไทยเราส่วนใหญ่ก็จะไม่มีแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยการวิเคราะห์โมเดลฝน จะอยู่ในช่วงเย็นนะครับ ติดตามกันในช่วงเย็นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงเช้าจะไม่มีการวิเคราะห์โมเดลฝนแล้วช่วงนี้ เนื่องจากเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว และฝนก็จะมีปริมาณน้อย และก็ไม่มีผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม มาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ